วันนี้ปี้น้อยจะยำหน่อไร่ใส่น้ำปู๋หื้อผ่อนะครับเนาะ <coughs> เอามายักมาฉีกก่อนครับ ยำหน่อไร่ใส่น้ำปู๋ โอ้ เป๋นของดีของลำบ้านเฮาครับ เถิงมันเป๋นหน่อปิ๊บ แต่มันก็ลำสุดยอดอยู่นะครับ มันก็ยังลำสุดยอดอยู่ครับ อันนี้เป๋นใบขิงครับ ใบขิงปี้น้อยจะกับเก็บไปใส่ยำหน่อเนาะ ปลูกบ่มปลูกซ่อนไว้นี่ครับ อั้นบ่ได้ มันเสี้ยงหมด เม็ดก้อมก่อ ใผใค่ได้ก็มาเอาได้เลยครับ ก้อมก่อเมืองเริ่มแก่แล้วนะครับเนาะ ก้อมก่อเมืองบ้านเฮาครับ กับยำหน่อก็ได้ ใส่แก๋งป๋าก็ลำ แก๋งหน่อส้มก็เหมาะครับ เม็ดมันเริ่มเฒ่าเริ่มแก่แล้วนะครับเด้อ ใผใค่ได้ก็มาหูดเอาครับ มันเลอะครับ เดี๋ยวมันจะยุบแล้วเนาะ เดี๋ยวปี้น้อยจะแป๋งแปงใหม่ครับตอนนี้ เดี๋ยวปี้น้อยจะรื้อแล้วก็จะแป๋งใหม่ ใบขิงก็หุนหมดปี้น้องครับ ขายยำหน่อ <laughs> อ๋อ ป่งบ่ตันนะครับ อันนี้จะเป๋นผักหอมแย่นะครับเนาะ แก๋งแคไก่ โอ้ แก๋งแคไก่ แก๋งแคกบเหมาะขนาด เหลือน้อยเดียวนะครับ มันหุนหมดละ เก็บมันตึงว่าน่ะ มันใหญ่ปอบ่ตันนะครับเนาะ <laughs> เอา เดี๋ยวปี้น้อยจะม้างจะรื้อต้นนี้ใหม่ครับ นี่ครับ ปลูกเป๋นอย่างเป๋นอย่างเนาะ ผักก็เริ่มงอกเริ่มงามครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ปลูกไว้ครับ มันตึงได้กิ๋นเนาะ ก็บ่าบวบบ่าหอยน้อยจ้าเนาะ อันนี้ก็บ่าบวบหอม บ่าบวบเหลี่ยม 3 วัน 4 วันนะครับ ใหญ่ ใหญ่เร็วครับ ใหญ่เร็วขนาด มีสะปะแล้วครับ มีกู้สิ่งกู้อย่างละ ผักกาดปี้น้อยก็เริ่มจ้อนเริ่มดอกแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวปี้น้อยจะแป๋งน้ำผักหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับเนาะ กดติดต๋ามไว้ครับ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ จากปี้น้อยเนาะ อันนี้เป๋นเตียนแกบกับลาบนะครับ งามขนาด ก็บ่ากูด เริ่มออกหน่วยละนะครับ ปลูกไว้หลายสิ่งหลายอย่างครับ บรรยากาศก็บ้านๆ เฮาเนาะครับเนาะ นะครับ หน้าฝนแหมน้อยก็อะหยังก็งามแล้วครับ ยักหน่อฉีกหน่อก็เอาพริกมาจี่ครับ ถ้าไฟแฮงก็มันปีนนะครับเด้อ อ่ะ เอาอีปอละครับ พอ เอามาซ่วยมาล้างครับ ผักหอมแย้ ยักหน่อฉีกหน่อเรียบร้อยครับ มาผ่อใส่สามสี่อย่างเต้าอี้ละครับ อันนี้เป๋นพริกหนุ่มตี้เอาไปจี่นะครับเนาะ อันนี้เป๋นพริกแด่ กระเทียม ขาดบ่ได้ก็น้ำปู๋นี่แหละครับ อันนี้ก็เป๋นผักตี้เฮาไปเก็บนะครับเนาะ ใบขิง อันนี้ก็กำก่อ อันนี้เป๋นหอมแย้นะครับเนาะ ไปเริ่มเยียะเริ่มทำกั๋นเลยครับ มาเริ่มกั๋นเลยครับ กระเทียม พริก ใส่ไปเลยครับ ต๋ำครับ ต๋ำ ถ้าบ่มักเผ็ดก็ใส่ก็เฉพาะพริกหนุ่มก็ได้นะครับเด้อ แล้วแต่มักเผ็ดบ่มักเผ็ดก็ลดพริก เพิ่มพริกเอาคนเดียวนะครับเนาะ ต๋ำพริกละเอียดแล้วครับ ใส่เลย หน่อครับ ใบขิง หั่นใส่ครับ ใบขิงเมืองเฮานี่มันจะหอมนะครับ กำก่อนี่จะใส่ตวยก็ได้ หรือว่าจะเอากับก็ได้นะครับ แล้วแต่มักแต่ชอบ ปี้น้อยใส่ไปตวยครับ มันหอมดีครับ ใส่ชูรสไปเหียน้อยครับ อันนี้น้ำปู๋นะครับ ใส่ไป ใส่น้ำป๋าไปเหียน้อย ซวกพร้อมกั๋นนี่ครับ โซะตวยกั๋นนี่ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ยำหน่อปี้น้อยครับ โอ้ มันหอมน้ำปู๋ครับ ทักได้ถามได้สั่งได้ในข้อความเพจนะครับ ถ้าสะดวกมาเอาตี้ร้านก็ได้นะครับ น้ำปู๋เหลือบ่กี่กระปุกแล้วนะครับ ทักได้สั่งได้ครับ ปี้น้อยจัดส่งของออนไลน์ได้แหม วันนี้วันพูกตอนแล้วนะครับ นะครับ มาร้านปี้น้อยอย่าลืมสั่งนะครับเด้อ ยำหน่อใส่น้ำปู๋บ้านเฮาครับ จัดใส่ถ้วยใส่จานก็พอครับ จัดใส่ถ้วยใส่จานนะครับเนาะ ยำหน่อไร่ใส่น้ำปู๋ครับ ต๋ามกำเรียกร้อง FC บอกหื้อปี่น้อยรีวิวหื้อสักหน้อยนะครับเนาะ นะครับ มันหน่อไม้ไร่นี่มันจะเป๋นเอกลักษณ์ ความลำมันจะเป๋นเอกลักษณ์ของเปิ้นเนาะครับเนาะ แก๋งหน่อไร่ ยำหน่อไร่นี่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ใบขิงปาดหื้อสักหน้อย แต่ช่วงนี้มาตี้ร้านปี่น้อยยังบ่มีปาดหื้อเตื้อเน่อครับเน่อ <laughs> เพราะว่ามันใหญ่บ่ตันครับ อันนี้ก็เป๋นใบก้อมก่อนะครับเนาะ แล้วแต่ลูกค้าจะกับเอาครับ อันนี้หอมแย่ครับ ใส่ไปตวยถ้ามี ถ้าบ่มีก็บ่ได้ใส่เนาะครับเนาะ เป๋นใดพ่องครับ น่ากิ๋นก่อครับ กับข้าวเมืองๆ เฮา นะครับ ยำหน่อไร่ใส่น้ำปู๋ เป๋นของดีของลำแหมนึ่งเมนูบ้านเฮาเนาะครับเนาะ อยากกิ๋นแบบนี้ อยากกิ๋นเมืองๆ แบบนี้มาร้านปี่น้อยครับ ปี่น้อยสงกรานต์บ่ได้หยุดนะครับ ปี่น้อยเปิดร้านทุกวันครับ ใผบ่ได้กลับบ้านกลับจองก็แวะเวียนมาอุดหนุนปี่น้อยได้นะครับเน่อ อำเภอสัตหีบครับ สาขาหนึ่งก็อยู่นวมินทร์ซอย 3 นะครับเนาะ สอบถาม GPS ร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองนี่เนาะครับเนาะ แล้วปะกั๋นตี้ร้านครับ สวัสดีครับ